กลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ Tech for Biz นะคะ ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการไทยตามทันโลกเทคโนโลยีนะคะ วันนี้มีเรื่องใหญ่ที่อาจจะฟังดูไกลตัวนิดนึง แต่จริง ๆ แล้วมันใกล้กว่าที่คิดนะคะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำธุรกิจไปเลย นั่นก็คือ Quantum Computing ค่ะ เราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมธุรกิจในไทย โดยเฉพาะSME ถึงควรเริ่มให้ความสนใจเรื่องนี้ค่ะ คือได้ยินคำนี้มาสักพักแล้วค่ะ แต่ก็ยังงงๆอยู่ มันต่างจากคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันทุกวันนี้ยังไงคะ ช่วยอธิบายแบบง่ายๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับคอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ยเราใช้สิ่งที่เรียกว่าบิตใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนสวิตช์มีแค่ปิดหรือเปิด แทนค่า 0 หรือ 1 แต่ว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันใช้หน่วยพื้นฐานที่เรียกว่าคิวบิตครับ ซึ่งอาศัยหลักการของกลศาสตร์ควอนตัม
กลศาสตร์ควอนตัม
ใช่ครับ ซึ่งมันทำให้คิวบิตเนี่ยมีความสามารถที่แปลกแล้วก็มหัศจรรย์กว่าบิตเยอะไหมครับ
แปลกยังไงเหรอคะ มีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
หลักๆ เลยมี 2 อย่างครับ อย่างแรกคือ superposition หรือถ้าแปลไทยก็การซ้อนทับ ลองนึกภาพเหรียญที่กำลังหมุนกลางอากาศนะครับ มันยังไม่ใช่ทั้งหัวหรือก้อยใช่ไหมครับ มันเป็นแบบว่าสภาวะที่ยังไม่แน่นอน เป็นได้ทั้งสองอย่างพร้อม ๆ กันเลย
อ๋อ เหมือนเป็นทั้งศูนย์และหนึ่งในเวลาเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับคิวบิตก็เป็นแบบนั้นเลย คือมันอยู่ในหลายสถานะได้พร้อมกัน ทำให้มันเหมือนกับว่าสามารถคำนวณหรือสำรวจความเป็นไปได้หลาย ๆ อย่างมาก ๆ พร้อมกันได้ในทีเดียวเลยครับ
โห แค่นี้ก็ฟังดูแบบทรงพลังมากๆแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างล่ะคะคืออะไร
อีกอย่างนี่เรียกว่า entanglement หรือการพัวพันครับ อันนี้ยิ่งแปลกไปอีก คือเราสามารถทำให้คิวบิตตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปเนี่ย มันเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่ง ไม่ว่ามันจะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ตามนะครับ พอเราไปวัดค่าคิวบิตตัวหนึ่งปุ๊บ อีกตัวจะเปลี่ยนสถานะทันทีเลย
ทันทีเลยเหรอคะ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน
ใช่ครับ เหมือนมันสื่อสารกันได้เร็วกว่าแสงอีก ไอน์สไตน์เองยังเคยเรียกว่า spooky action at a distance นะครับ การกระทำที่น่าขนลุกในระยะไกล
ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าแล้วพลังพวกนี้มันเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ ที่จะมาเกี่ยวกับธุรกิจโดยเฉพาะ SME อย่างเรา
ครับ ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็น่ากังวลที่สุดด้วย มาจากสิ่งที่เรียกว่า Shor's algorithm ครับ อัลกอริทึมตัวนี้แสดงให้เห็นว่าถ้ามีควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังพอ มันจะสามารถถอดรหัสระบบความปลอดภัยที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายมาก ๆ ในปัจจุบันได้ อย่างเช่นการเข้ารหัสแบบ RSA
RSA หมายถึงที่ใช้ปกป้องข้อมูลบัตรเครดิต หรือเวลาเราทำธุรกรรมออนไลน์เหรอคะ
ใช่เลยครับ ตัวนั้นเลยที่ใช้กันทั่วไปในการค้าขายออนไลน์ การเข้าระบบต่างๆ ถ้าควอนตัมคอมพิวเตอร์ทำลาย RSA ได้จริงเนี่ย ข้อมูลสำคัญของธุรกิจ ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลการเงิน อาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวสิคะ นี่เรื่องใหญ่เลยนะ หมายความว่าข้อมูลธนาคาร เว็บอีคอมเมิร์ซของ SME หรือข้อมูลลูกค้าที่เก็บไว้อาจจะถูกแฮ็กได้ง่ายๆเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือความเสี่ยงสำคัญที่สุดที่ทำให้องค์กรทั่วโลกตอนนี้ต้องตื่นตัวมากๆ แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งนะครับ QC มันก็มีศักยภาพมหาศาลในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมาก ๆ ที่คอมพิวเตอร์ปัจจุบันอาจจะทำไม่ได้ หรือต้องใช้เวลานานเป็นพันๆปีเลย
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นการหาค่าที่ดีที่สุดหรือ optimization ครับ ลองนึกภาพบริษัทโลจิสติกในไทย ที่ต้องวางแผนเส้นทางส่งของให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ประหยัดน้ำมัน ประหยัดเวลาที่สุด จากความเป็นไปได้มหาศาล QC อาจจะช่วยหาคำตอบที่ดีกว่า เร็วกว่าคอมพิวเตอร์ปัจจุบันมาก ๆ หรืออย่างการจัดพอร์ตลงทุนทางการเงินให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด ความเสี่ยงน้อยที่สุด อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนได้จริง ๆ แล้วมีด้านอื่นอีกไหมคะ นอกจากเรื่อง optimization
อีกด้านที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันคือการจำลองหรือ simulation ครับ QBQC เนี่ยมันสามารถจำลองพฤติกรรมของโมเลกุล อะตอม ได้อย่างแม่นยำมาก ๆ ซึ่งมันซับซ้อนเกินกว่าที่คอมพิวเตอร์ปัจจุบันจะทำได้ดีนัก ประโยชน์ก็คืออาจจะนำไปสู่การค้นพบยาใหม่ ๆ วัสดุศาสตร์ใหม่ ๆ หรือแม้แต่การพัฒนาปุ๋ย สารเคมีทางการเกษตรที่เหมาะกับประเทศไทย ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ปลอดภัยขึ้น ซึ่งแบบว่าก็เป็นอุตสาหกรรมหลักของเราเลยนะครับ
โห ฟังดูมีทั้งเรื่องที่น่ากังวลมากๆ แล้วก็มีโอกาสใหม่ ๆ ด้วยนะคะ แล้วตัวนี้เทคโนโลยีนี้มันไปถึงไหนแล้วคะ เราต้องรออีกนานไหมกว่าจะได้ใช้หรือกว่าที่มันจะมาทำลายระบบความปลอดภัยอย่างที่ว่า
ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า NSIQ ครับ Noisy Intermediate Scale Quantum คือควอนตัมคอมพิวเตอร์มันยังมีขนาดกลางๆครับ หลัก 10 ถึงหลักร้อยคิวบิก ยังไม่ได้ใหญ่โตมาก แล้วก็ยังมีสัญญาณรบกวน noise อยู่ทำให้มันยังทำงานที่ซับซ้อนมากๆ ไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100%ยังมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้
อ๋อ ยังไม่สมบูรณ์
ใช่ครับ แต่ว่าการพัฒนาการแข่งขันมันสูงมากครับ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Google IBM รัฐบาลทั่วโลก สตาร์ทอัพต่างๆ ทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อพัฒนาเรื่องนี้กันอยู่ มันไปเร็วมากจริง ๆ
แล้วธุรกิจเล็กๆ อย่าง SME ในไทยล่ะคะ จะเข้าถึงเทคโนโลยีแพงๆ แบบนี้ได้ยังไงคะ ต้องสร้างเครื่องเองเหรอ คงไม่ไหวแน่ๆ
ไม่จำเป็นต้องสร้างเองครับ ตอนนี้เริ่มมีบริการ Quantum Computing ผ่านระบบคลาวด์แล้ว อย่างเช่น Amazon Braket หรือของ IBM Google ก็มี ทำให้นักวิจัยหรือบริษัทต่างๆ สามารถเข้าไปเช่าใช้พลังประมวลผลของ QC ได้ ไม่ต้องลงทุนสร้างเครื่องเอง อันนี้ก็เป็นช่องทางให้ธุรกิจไทย ได้เริ่มเข้าไปศึกษา ทดลอง หรือติดตามการประยุกต์ใช้ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจตัวเองได้ง่ายขึ้นครับ
ฟังดูเข้าถึงได้มากขึ้นนะคะ แต่ไอ้เรื่องความปลอดภัยที่ว่ามันจะมาทำลายระบบเก่าเนี่ย อันนี้น่ากังวลสุดๆเลย เราควรจะเตรียมตัวกันยังไงดีคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่เร่งด่วนที่สุดเลยครับ มีการคาดการณ์กันว่า QC ที่มีพลังพอจะทำลายการเข้ารหัสแบบเดิมๆ อย่าง RSA หรือ ECC ได้เนี่ย อาจจะเกิดขึ้นได้ภายใน 5-10 ปีข้างหน้า
5-10 ปีไม่นานเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นองค์กรต่างๆ รวมถึง SME ไทยด้วย จำเป็นต้องเริ่มศึกษาแล้วก็วางแผนที่จะเปลี่ยนไปใช้ระบบการเข้ารหัสแบบใหม่ ที่มันทนทานต่อการโจมตีจาก QC ได้ ที่เรียกว่า Post Quantum Cryptography หรือ PQC หรือบางทีก็เรียกว่า Quantum Resistant Algorithms อย่ารอจนถึงวันที่มันเกิดขึ้นจริงครับ เพราะว่าการจะอัปเกรด เปลี่ยนแปลงระบบพวกนี้ มันต้องใช้เวลาใช้ทรัพยากรพอสมควรเลย
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถึงแม้ตัวเทคโนโลยี QC เองจะยังอยู่ในช่วงพัฒนา แต่ผลกระทบโดยเฉพาะด้านความปลอดภัยนี่ มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลย แล้วก็ต้องเริ่มเตรียมพร้อมกันตั้งแต่ตอนนี้เลย
ถูกต้องเลยครับ ทั้งเตรียมรับมือความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ต้องมองหาโอกาสด้วย ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากมันในอนาคตได้ยังไงบ้าง
งั้นสรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของ Quantum Computing กันไปแล้วนะคะ ว่าเป็นเทคโนโลยีการประมวลผลแบบใหม่ ที่ใช้หลักการควอนตัมแปลก ๆ อย่าง superposition และ entanglement ทำให้มันมีพลังมหาศาลในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมาก ๆ
ครับ แล้วก็ถึงแม้จะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่เรียกว่ายุค NISQ แต่ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะความเสี่ยงต่อระบบความปลอดภัยข้อมูลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เป็นเรื่องเร่งด่วนจริง ๆ ครับ ที่ธุรกิจไทยต้องเตรียมรับมือด้วย Post Quantum Cryptography และในขณะเดียวกันก็มีโอกาสใหม่ ๆ ในการนำไปใช้ทางด้าน Optimization การหาค่าที่ดีที่สุด หรือการ Simulation การจำลองที่อาจจะมาช่วยพลิกโฉมอุตสาหกรรมต่าง ๆ ในบ้านเราได้ในอนาคตครับ
ค่ะ การติดตามและทำความเข้าใจเทคโนโลยีนี้ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการไทยทุกคน อย่าลืมเทคโนโลยีเดินหน้าทุกวัน เราไม่ตามเท่ากับถอยหลัง วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ